สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่โรงเรียนโพนสวรรค์ครับ ราษฎร์พัฒนา ครับผม มีโดมหลวงตาบุญชื่นครับ โดมอาคารปัญญาวุฒโฑครับผม
กราบ กราบ
ใจรับต่อเยอะ ใจทั้งต่อเลย กราบอนุโมทนาเอาส่วนบุญและส่วนธรรม ที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี หากแม้ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ ขอญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากแม้ว่าท่านมีทุกข์ มีโศก มีโรค มีภัย ความนับบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้น ให้ทุเลาเบาบางลง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย นำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงาม ในศีลในธรรม ในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
ในหน้าที่การงานเด้อ การเข้าค่าย
ครับ จริงๆจะเปิด 8 โมงครึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอให้เด็กน้อยไปเปิดร่วมงานกันนะครับ ร่วมกิจกรรม
กราบลาลูก กราบลา
หากินเฮาก็ทำงานตามปกติ
ถามอาจารย์อะไรนะครับ ถามใครที่จะรู้เรื่อง
ใช่ครับ